เป็นจังไดมื้อนี้ ไข้ขึ้นกว่ามื้อก่อนบ่เนาะ
โดยโดย
โอ้ หน้าตาเพิ่นก็สดใสขึ้นเนาะ
โดย
<laughs>
ของกินบ่เพียงพอแต่ก็กินบ่อิ่มแต่ก็ ให้หมู่ได้ตี
อืมโดย
ให้หมู่ตีเจ้าของเองแล้วก็สับแต่นี่ได้สิเพไปแล้วเนี่ย
โอ้โดยโดย กราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง FC ที่เคารพฮักแพงกันเบิดสุผู้สู่คน บ่ว่าสิเป็นภายในหรือว่าต่างประเทศก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube แม่นายนภา ชาแนล เนาะ โดยมาพบมาพ้อกันกับแม่นายนภามื้อนี้กับพี่แหละเนาะพาพี่พาน้องเดินทางมาหาทางน้องสาเพิ่นพี่น้องเอ้ย มาเยี่ยมยามถามข่าวมาอัปเดตอาการเพิ่นว่าเป็นจังไดเนาะอาการดีขึ้น แล้วบ่เนาะ มาแวะเขามาเมื่อวานนี่ก็ บ่ได้ โอ้บ่ได้ลมกับน้องเพิ่นเนาะ น้องเพิ่นนอนพี่น้องเอ้ยโดยมื้อนี้ก็แวะเวียนเข้ามาใหม่เนาะ จังใดก็ฝากติดตามรับชมในเด้อเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้แม่นายนภาแน่ ถ้าหากว่ามีโฆษณาเด้งขึ้นก็ฝากเบิ่งโฆษณาให้นำในเด้อเนาะพอได้มีแฮงกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อๆไปพี่น้องเอ้ย โดยถ้าหากว่าแม่นายนภานี่ได้เว้าบ่ม่วนเว้าผิดพลาดประการใด ต้องกราบขอโทษขออภัยหลายๆเด้อเนาะ ไปพี่น้องเพื่อบ่ให้เป็นการซักซ้าเสียเวลาก็เข้าไปโอ้ไปล้ม ทางกับทางน้องสาแล้วก็แม่เพิ่นกันเลยเนาะไปกันเลยจ้า พี่น้องเอ้ยเห็นเด้ ขออนุญาตเข้าเฮือนเด้อเนาะ พุ่นนะ อ้าวเพิ่นอยู่ผู้เดียวบ่นี่เนาะ
อยู่คนเดียว
อ่ะ
เห็นนะ เห็นแล้ว
สบายดีเด้อน้องสาเนาะ
เห็นแล้วลงหมดเลย
<laughs> เพิ่นอายบ่พี่น้อง ปกติเพิ่นก็สบายดีเป็นอยู่บ่แม่ เพิ่นก็สบายดีอยู่บ่
สบายดีอยู่
อ่ะ
กินข้าว
สบายดีเด้อน้องสาเนาะ สบายดีเด้อสบายดีป้าลุงเด้อ
สบายดีสบายดี
โดยเอาสบายดีแม่เนาะ
โดย
ป้าได้ยังกินนะนี่
ป่า
โอ้
ทอดปลา
ทอดปลาเนาะ
โดย
<laughs>
ลุกมาได้กินข้าว
แม่ก็กินนมพร้อมบัดนี้
กิน
มาช่วง เพิ่นกินข้าวพอดี เป็นข้าวเที่ยงบ่นี่หรือว่าจั่งใด
โดย
โอ้ข้าวเที่ยง
สองเทื่อสามเทื่อกินไม่ได้มันนี่
อ๋อ
จักมันจะเป็นข้าวยังไง หลายเทื่อกิน
<laughs> เพิ่นกินข้าวแซ่บเนาะ
โดย
เวลานี่ก็ประมาณบ่ายโมงเกือบ2 โมงเลยได้นี่เนาะ
โดย
<laughs>
กิน กินอิ่ม
มายังในหันน่ะแจ่วบ่
ไปได้เจลนะ เจล มักได้เจลนะ
<laughs>
ได้จะกินได้ไหมสิเห็นให้ กินข้าวอิ่มก่อน
แจ่วนี่หมายถึงว่ากินส้มแม่นบ่
สมมันยม
โอ้ เฮากินหืดกินยาสิก็บ่ได้คลำหยังบ่
บ่ได้ขะดำบ่ได้กินเด้อ เพิ่นให้บำรุง
โอ้
ให้มันหันไว้
เป็นจั่งใดมื้อนี้ ไข้ขึ้นกว่ามื้อก่อนบ่เนาะ
โดยโดย
โอ้ หน้าตาเพิ่นก็สดใสขึ้นเนาะ
โดย
<laughs>
หาของกินบ่เพียงพอได้ก็กินบ่อิ่มแล้วก็ ให้หมู่ได้ตี
อืมโดย
ให้หมู่ตีเจ้าของเองก็สับแต่นี่แล้วสิเพไปแล้วเนี่ย
โอ้โดยโดย
เขาไปกินอิ่มแล้วท่านนี้
ใช้เพิ่นยาแล้วบ่อันนี้นะ
ยาแล้วบ่นะ
คือว่ากินน้อยแท้
ของบ่มัก
หรือว่า โอ้ของบ่มักเพิ่นเนาะ
ของบ่มัก
ไปทางใดเด้บัดนี้
มาพี่นะ มามา
มาพี่ก่อนมา
มา
เฮ้มานั่งยันว่าเพิ่นฮ้อนมานั่งเป่าพัดลมไป <laughs> ฮะอวยหน้ามาใส่พัดลมไปมา
เออเห็นเออเออเออ
จื้อข่อยอยู่บ่ ฮะ น้องสาจื้อแม่นายนภาอยู่บ่
ยังบ่เคยเห็นมา
ยังบ่เคยเห็นบ่ <laughs> ข่อยมาหาเจ้ามื้อนั้นเด้จื้ออยู่บ่
<laughs> เคยเห็น
คือว่าแล้วเพิ่นก็นอนหลับมื้อน่ะเนาะ
โดย
ในลมกับแม่มื้อน่ะ <laughs> เพิ่นนอนในมื้อหนึ่งจักเทื่อแม่
แม่น นอนอยู่ได้กินข้าวแล้วจักหน่อยก็นอนอยู่ได้นะ
นอนอยู่เลย โอ้
แล้วก็ลุกกินข้าวแล้วก็นอนลุกกินข้าวแล้วก็นอน
โอ้ ดีแล้วบ่ได้ไปไสเนาะ
โดย
แบบว่าอัน กินยานี่ กินมื้อหนึ่งจักเม็ดเกาะ
4 เม็ด
กิน4 เม็ด
ตอนแลงสอง
กิน
ตอนเช้าสอง
โอ้กินสองเวลา
โดย
มีแต่ตอนเช้ากับตอนแลงเนาะตอนเที่ยงนี่แม่นบ่ได้กิน
โดยโดย โดย
โอ้โดย จั่งใดยาเพิ่นก็ใกล้สิเบิดแล้วบ่
ยังบ่ทันเบิดง่ายดอก
<laughs> คือว่าแล้วเนาะเว้ามื้อนั้นก็
เอามาก็เป็นเดือน
คือว่าเอามาเดือนหนึ่งเนาะ
โดย
เพิ่นม่วนบ่ หรือว่าตั้งเพิ่นนั่น
มือ
แบบนี้บ่มือเพิ่นกับแขน
มือเพิ่นยังบ่ทันได้แข็งแรงคัก
โอ้ นมอันที่เพิ่นตั้งดั้งไว้นี่ก็เพิ่นกินมื้อนี้บ่นี่ค่ะ
มื้อนี้
โอ้
นี่แต่หาค่ำก็ บ่ได้แต่เวิ้นเอา2แพ็คนั่นแหละ
<laughs>
มันกล่องน้อยนั่นแหละถ้ากล่องใหญ่นานเบิดอยู่
แม่น โดยอะ กะโตเพิ่นก็คือว่าเบ่งมีสีมีสันขึ้นกว่าแต่ก่อนเนาะ
โดย โดย
แต่ตอนที่ว่าลูกได้เบิ่งคลิปในตอนที่แม่อยู่นาน่ะเนาะ
โดย
<laughs>
แต่อยู่นั่น ทั้งดำทั้งมันยังนะ ทั้งดำทั้งจอย บ่ได้กินข้าวได้ตอนนั้น บ่อยากเข้า
โดย ก็คือตอนนั้นคือเพิ่นบ่ทันได้ อันรับการรักษาบ่แม่
ยัง
<laughs> มื้อนี้เพิ่นปากเพิ่นเว้านำแม่แล้วบ่มื้อนี้เนาะ
ปากแล้ว
โอ้
เรื่องนอนก็นอนนี่แหละ
<laughs> แต่อยากนอนติ เป็นจั่งใดมี อัน YouTube เข้ามาลิ้นนำแล้วบ่มื้อนี้เนาะ
นี่
โอ้ มีแล้ว คนในบ้านนี่บ่แม่
ก็ตะวันน้อย
โอ้บ้านกกประวายพุ่นเนาะ
โดย บ้านน่ะก็มาช่องหานะเพิ่นยังนอนอยู่ก็ยกมือบ้านเขา
อยากนอนบ่ โอ้
ลักมาหลายคน
เพิ่นพักผ่อนก่อนเนาะ
เพิ่นห้อง
นี่ก็มาถูกช่วงเวลาพอดีพี่น้องเอ้ย
โดย
มื้อวานนี้แม่นายนภามากับเพิ่นนอนเนาะ
โดย
ก็เลยบ่ได้เข้ามาลมนำเพิ่น
โดย
<laughs> ปล่อยให้เพิ่นพักผ่อน ก็ยังดีเนาะ เราบ่ได้อยากไปไสเนาะ
โดย
แบบบ่ได้คิดอยากไป นอนอยากนอนบ่
ยังบ่เที่ยงค่ะ ยังงอแงกงแงกอยู่
แบบ ยังกล้ามเนื้อยังบ่แข็งแรงเนาะ
โดย เอากินดินแม่เอา
ได้คือ
กิน
ว่าย่างไปซื้อเพอเองก็ได้แล้วซะบ่
ได้
โอ้ ไปนี่ก็เพิ่นก็ เพิ่นเว้าเพิ่นสร้างเองเพิ่นบ่
ก็ไปนะแม่นะ
โอ้โดย
เขาก็ไปผู้เดียวค่ะ
แต่แบบว่าอั่น เพิ่นอยากนี่เพิ่นชวนแม่สิบ่
โดย
โอ้ ก็เว้าว่าแม่อยากกินเพอสิบ่
โดย
ก็บ่ค่อยได้ยินเพิ่นปากเนาะ เพิ่นก็เว้าแจ้งอยู่บ่
แจ้
โอ้ โดย อ่ะ นอนอยากนอนอีกแล้วพี่น้องเอ้ย <laughs> กินแล้วก็นอนเนาะ
นอน
ง่วงอีกเลย น่าจะเป็นเพราะยาเพิ่นให้กินและพักผ่อนบ่เนาะ
สิแม่น กินยาแล้วนอนบ่ได้
โอ้ ยานี่ก็ถือว่าแห้งอยู่ได้เนาะแม่เพราะว่า อันนี้ก็ความคิดส่วนตัวเนาะจักสิแม่นบ่แม่นเพราะว่ายานี่ก็เทื่อละ4เม็ดมื้อหนึ่งก็ตกอยู่8เม็ดเนาะ
โดย
ก็ถือว่าบ่หลายปานใดหั้นนะแต่ฤทธิ์ยานี่ก็ <laughs> สงสัยยานี่ก็สิเฮ็ดให้ง่วงนอนแน่เนาะเฮ็ดให้พักผ่อนนะแบบเฮ็ดให้สมองเราบ่คิดเนาะ
โดย โดย
บ่คิดบ่กังวลหยังหลาย
ลุกมาแล้วก็มีแต่กินกินแล้วก็นอนไปเที่ยว
เวลาอยากไปหันไปนี่ก็รู้จักชวนรู้จักเว้า
โดย
รู้จักบอกแม่แล้วเนาะ
บอกแล้ว
โดย
ไปทางใดเพิ่นก็บอกไปนี่นั่นเพิ่นก็บอก
อยากได้ยินเสียงปากเพิ่นหั้นยังบ่ได้ยินจักเทื่อพี่น้องเอ้ย <laughs> เพิ่นยิ้ม
ปากได้แต่ละแม่แหละ
แบบคนที่เพิ่นบ่เคยเห็นเพิ่นก็บ่เว้าเนาะ
บ่
<laughs> จั่งใดน้องสาไปเลาะตลาดนัดมื้อนั้นเจ้าได้หยังมื้อน่ะหึคือว่าลงเลาะตลาดนัดเนาะ
เลาะดินสิได้บ่เอาหยังนะ
เลาะเล่นซื่อๆเออบ่มีแนวมัก เพิ่นก็ไปเลือกไปจับไปเบิ่งอยู่บ่
เลาะไป ไปจับเฮาบ่เอา
โอ้
เสื้อผ้าก็จับเฮาบ่เอา
ย้านบ่มีแนวมักเนาะ
ทำเฮาอยากซื้อเฮาซื้อมาให้โลดนุ่ง
โอ้
ให้เลือกเองนี่บ่มีตัวเอา
<laughs>
สูงนี่ก็จับให้เอาบ่ <coughs> เก่งหัว
บ่เอาหากซื้อมาแล้วนุ่งอยู่
ซื้อมาแล้วค่ะนุ่งให้
เออ
นุ่งให้
<laughs> เอาเนาะก็ขออนุญาตถามเรื่องการแต่งกายนี่ เวลาอาบน้ำอาบในนี่ เพิ่นไปอาบเองเพิ่นบ่หรือว่าแม่เป็นคนอาบให้
อาบเอง อาบเอง
โอ้อาบน้ำก็อาบเอง เพิ่นอาบเองแต่ใดมาบ่แม่หรือว่าจั่งใด
บ่หากะอาบนี่แหละแต่ก่อนก็มีแต่แม่อาบให้
แต่ก่อนมีแต่แม่อาบให้
โดย
เรื่องแต่งกายใส่เสื้อผงเสื้อผ้านี่ก็แม่
โดย แม่เบิด
โอ้โดย
เสื้อยังแม่นุ่งให้อยู่เสื้อสูงก็แม่นุ่งให้อยู่
โอ
เพิ่นออก้มาแล้วก็เฮาก็นุ่งให้
โอ้
เข้าห้องน้ำเฮาก็บ่ปะเฮาแนมอยู่
โอ้เพราะว่า
เห็น ยังบ่อาย
คือเบิ่งเพิ่นก็ยังเบิ่งคือยังบ่แข็งแรงเนาะ
โดยโดยก็ยังบ่จักอายหั้นนะยัง
โอ้โดย
อยู่
ก็ค่อยเป็นค่อยไปเนาะ
อ่ะ โดยโดย
แต่ก่อนแบบว่าบ่รู้อยากได้หยังบ่รู้อยากหยังบ่รู้เว้า
โดย
ก็มาบัดนี้เพิ่นก็ถือว่าดีขึ้นหลายเนาะ
โดย
หรือว่าแม่ว่าจั่งใดผู้อยู่นำกันตลอด <laughs>
ดีขึ้น
โดย
ให้กว่าแต่ก่อนอยู่
โดย
รู้จักความคนแน่เขาก่อนแต่ก่อนมันยังจักหยัง
เว้าก็
บ่ฮู้หยัง
บ่สนใจเนาะ
บ่สน
โอ้โดย
ก็จะเอาหยังมาก็บ่ได้สน
บ่กินบ่
บ่กิน
โอ้เดี๋ยวนี้เพิ่นรู้จักกินแล้วเนาะ
กินเบิดเอง
<laughs>
มื้อเช้านี่ก็ให้แม่ได้แม่ยังบ่ทันได้ไปซื้อนม
โอ้
ขึ้นไปหาตู้ยังบ่มีแม่ทันได้ซื้อมาใช้ว่ะ
โอ้
ลงมาก็ให้แม่
เออคือขึ้นในเฮือนนี่เพิ่นก็ขึ้นเองเพิ่นได้บ่
คิดเองได้
โอ้ ก็ระวังเนาะย้านตกเนาะ <laughs> เพราะว่าบันไดก็ ชันพอสมควร
สูง
บันไดก็สูงเติบ
ขึ้นไปหาเช่าเองเทิงในตู้เทิง
เออ เวลาขึ้นบันดงบันไดนี่ก็ปล่อยขึ้นผู้เดียวเลยแม่บ่ได้ตามหลังบ่
ก็ขึ้นอยู่ตามหลังแก้มเพิ่นมาอัดตู้ว่าไหน
โอ้
หัว
<laughs> ฮะเพิ่นหัวบ่
หัว
ฮะหัวก็ปิ้นมาใส่กล้องให้เบิ่งดีกว่า ฮะ มายิ้มใส่กล้องพี่ คันอยากกินนมน่ะ จะได้ขึ้นไปหาอยู่ตู้เย็นบ่พอเด้ มาหาหน้ามาเว้านำแม่ในนี่มาเว้านำ ป้าลุงนี่เนาะมาเว้านำ FC นี่ เดี๋ยวสิให้เงินซื้อนมไว้กินนี่
<laughs>
<laughs> แล้วแหล้วพี่น้องเอ้ย
ดีนะ
นี่แหละ
ไว้หน้ามันไหมนะ
บ่ค่อยได้มาหาเพิ่นเรื่อยเนาะ
ไว้หน้ามัน
ผู้ที่มาเรื่อยๆนี่เพิ่นก็เว้านำอยู่บ่แม่
บ่เว้าคือกันนะ
บ่ได้เว้าเนาะโอ
บ่เว้า
้ ก็พื้นฐานของเพิ่นนี่ ตั้งแต่เพิ่นยังน้อยนี่ก็เพิ่นเป็นคน จั่งใดแบบมักปากมักเว้าอยู่บ่
ก็บ่มักปากปานใดคำว่าผู้เคยเห็นยังปากนำกันแบบไปดิ้นนำห้มู่นี่บ่ดอเรื่องเว้า
โอ โอ้โดยคนที
ผู้เคยไปนำกัน่
ลึงก็ได้คนที่เคยลิ้นนำกันก็
โดย
เว้าอยู่เนาะ
โดย
แต่คันคนบ่ค่อยนั่นปานใดอะ
ผู้
ถามคำตอบคำ
ผู้เคยก็ถามว่ามันหัวจะชื่อแล้ว
บ่ปากซ้ำโอ้เฉย
แล้วไป ว่า
<laughs> เพราะว่าพื้นฐานเพิ่นก็เป็นคนบ่มักปากมักเว้าอยู่แล้วเนาะ
โดยโดย
เออ
ถามว่าไปไสลางเทื่อมันก็หัวยุ่มใช่แล้วก็แล้วเด้อบ่ปาก
บ่ <laughs>
แต่ก่อนก็
เอ้ยน้องสานอนแล้วบ่นะ <laughs>
แต่น้ำอ้ายน้ำน้องเขาก็ยังบ่สู่ปากนะ
โอ้คนในครอบครัวตัวเองก็บ่ได้ค่อยร่วมกัน
โดย บ่ ว่าแต่นำแม่นี่แหละ
โอ้ ผู้น้อยๆกินนี่น่ะก็หลานบ่หรือว่าลูก
หลาน
โอ้อันนี้น่ะเป็นลูกหลาบ่
ลูกหลาน
อ๋อโดย
สองคนนั่นหลานเอื้อยกับน้องเขาได้
โอ้ แต่คือแม่นี่ก็ อยู่กับเพิ่นตลอดได้เนาะ
โดย
ปกติก็มีแต่แม่นี่บ่หรือว่ามีผู้มาเปลี่ยน
บ่ได้มีผัวเปลี่ยนมีแต่แม่นั่นแหละ
โอ้เพราะว่า คนในเรือนนี่ก็นอกจากแม่แล้วก็มีแต่หลานน้อยเห็นบ่เป็นผู้หญิง
โดย
โอ้
ถ้าแม่ออกไปไสแล้วก็ ถ้าเวลาเพิ่นนอนน่ะออกไปหาดิ้นนำหมู่ได้
โอ้คันว่าจั่งซี้ก็
เพิ่นบ่นอนไปบ่ได้
อยู่นำเพิ่นเนาะ
โดย
ตั้งแบบว่าเรานี่อยู่อยากอยู่เป็นหมู่เพิ่นหรือว่าเวลาเราไปเพิ่นบ่ให้ไปบ่หรือว่าจั่งใด
เพิ่นหาเขาว่าบ่เห็นเราแล้วเพิ่นก็ไปหา
โอ้แบบว่าเคยอยู่กับแม่ตลอดเนาะ
โดย ຄັນເຫັນແມ່ຢູ່ກໍຢູ່ ບໍ່ເຫັນແມ່ແລ້ວກໍກະວົນກະວາຍໄດ້ນຳເຮືອນ.
ໂອ້ ໂດຍ.
ແລ່ນຫາ.
ເວົ້າແລ້ວກໍຄືເດັກນ້ອຍນີ້ແຫຼະເນາະ.
ໂດຍ.
<laughs>
ຢູ່ໄດ້ ຄັນບໍ່ເຫັນແມ່ກໍຮ້ອນແລ້ວ.
ໂດຍ.
ວ່າແມ່ບໍ່ໄດ້ໄປໃສ ເຊົ້າຖອນຢາກໄປເດ້ວະ.
ໂດຍ ກໍຄື
ໄປໄຮ່ໄປນາເດ້.
ຄວາມຮູ້ສຶກຂອງແມ່ນີ້ກະທີ່ເຫັນລູກອັນດີຂຶ້ນມາສ່ຳນີ້ ແມ່ຮູ້ສຶກຈັ່ງໃດເນາະ?
ດີໃຈ.
ໂອ້ຍ ດີໃຈເນາະ. ໃນຄວາມຄິດຂອງແມ່ຕັ້ງແຕ່ກ່ອນເນາະ ແຕ່ກ່ອນຊິມີຜູ້ໃຫຍ່ຍື່ນມືເຂົ້າມາຊ່ອຍນີ້ກະ ແມ່ກະເຄີຍຄິດຢູ່ບໍ່ວ່າລູກຊິມີອາການດີຂຶ້ນມາສ່ຳນີ້ຫັ້ນນະ?
ກໍຍັງບໍ່ຄິດວ່າ ໂອ້ ລູກຊິເຊົາຢູ່ບໍ່ວ່າ ຄິດເຊົາໃຫ້ແດ່ຄ່ອຍວ່າ.
ໂອ້
ແລ້ວກໍເອົາຢາກໍຟື້ນຂຶ້ນມາກໍດີໃຈ.
ໂອ້ ດີໃຈແຮງ. ໂດຍ.
ແຕ່ກ່ອນບໍ່ໄດ້ຄິດ ບໍ່ໄດ້ຄິດວ່າຊິຟື້ນຂຶ້ນມາປານນີ້.
ໂອ້ ໂດຍ.
ຕອນຟື້ນຂຶ້ນມາກະແມ່ນີ້ກະ ໂອ້ ຈົນດີໃຈຈົນນ້ຳຕາຕົກແຫຼະ.
ຄຳແລກເນາະ ຄຳແລກທີ່ເພິ່ນເລີ່ມເວົ້າກັບແມ່ນີ້ ຄືເພິ່ນເວົ້າຫຍັງເນາະກ່ອນ?
ແຕ່ກ່ອນເພິ່ນກໍຮ້ອງແມ່ ຖາມແມ່ໄປໃສ.
ໂອ້ ຄຳແລກຄືແມ່ຊີ້ບໍ່?
ແມ່.
ໂອ້ ຫຼັງຈາກທີ່ຕັ້ງແຕ່ເພິ່ນເປັນນີ້ ເພິ່ນບໍ່ໄດ້ເອີ້ນແມ່ນີ້ ເຫິງບໍ່ແມ່?
ຫຼາຍປີແລ້ວບໍ່ໄດ້ເອີ້ນ.
ໂອ້ ບໍ່ໄດ້ຍິນສຽງປາກລູກນີ້.
ບໍ່ໄດ້ຍິນສຽງປາກ.
ຈັກປີແມ່?
ເອີຍ ຈະເຂົ້າຮອດ 2 ປີ ບໍ່ໄດ້ຍິນສຽງປາກ.
ບໍ່ໄດ້ຍິນສຽງປາກນະ. ແມ່ຖາມກໍບໍ່ເວົ້າ.
ບໍ່ເວົ້າຫຍັງ.
ໂອ້ ໂດຍເນາະ.
ວ່າພາກັນເວົ້າກັນ ຖາມວ່າເປັນນີ້ເປັນຫັ້ນກໍບໍ່ຈັກ ວ່າບໍ່ເວົ້າ.
ແມ່ນແຫຼະເນາະ.
ວ່າເປັນໄຂ້ເປັນໜາວເປັນນີ້ຫັ້ນ ມັນບໍ່ເວົ້າ ເຫັນໄດ້ຊະວ່າຮູ້ຈັກວ່າ ຈະໄປປົວກໍໄປປົວແບບໃດວ່າ.
ບໍ່ຈັກເດ້ ປາກເວົ້າກໍບໍ່ເວົ້ານຳເນາະ.
ບໍ່ເວົ້າ.
ໂອ້ ໂດຍ ກໍດີໃຈນຳແມ່ເພິ່ນເນາະ ທີ່ວ່າໄດ້ລູກກັບຂຶ້ນມາຄືນ
ໂດຍ ໂດຍ.
ໄດ້ສ່ຳນີ້ເນາະ.
ດີໃຈ.
ແຕ່ກ່ອນຄືທາງແມ່ນີ້ກໍບໍ່ໄດ້ຄິດບໍ່ໄດ້ຝັນວ່າຊິໄດ້ຍິນສຽງປາກລູກອີກຄັ້ງໜຶ່ງ.
ແມ່ນ.
<laughs> ເພາະວ່າເພິ່ນກໍບໍ່ໄດ້ປາກບໍ່ໄດ້ເວົ້າ.
ຂອບໃຈເພິ່ນເນາະ.
ໂດຍ.
ຜູ້ໃຫຍ່ໃຈດີໃຈກວ້າງ ເພິ່ນກໍຄອຍເຫັນເນາະ.
ໂດຍ.
ຊອງເບິ່ງເພິ່ນເຫັນລູກສາວເພິ່ນກໍຟື້ນຂຶ້ນມາ ເພິ່ນກໍຊິດີມຸກດີໃຈນຳ.
ໂດຍ.
ຕອບບຸນຄຸນຂອງເພິ່ນ ຂອບມົກຂອບໃຈເພິ່ນຫຼາຍໆ ເພິ່ນໄດ້ສ່ອງເຫັນ ເພິ່ນກໍໄດ້ຊ່ວຍທັງເງິນທັງຄຳ ຊ່ວຍທຸກຢ່າງ ເພິ່ນຊ່ວຍມາ ລູກສາວກໍໄດ້ຟື້ນຂຶ້ນມາ ແລ້ວກໍ <coughs> ຂອບບຸນຂອບຄຸນເພິ່ນ ໃຫ້ສຸຂະພາບເພິ່ນແຂງແຮງເດີ ຕໍ່ໄປຜູ້ໃຫຍ່ໃຈດີໃຈກວ້າງ
ໂດຍເນາະ.
ເພິ່ນນັ້ນໃຫ້ມີຄວາມສຸກໄປຕະຫຼອດ ເພິ່ນສຸຂະພາບເພິ່ນແຂງແຮງ ເພິ່ນ
ໂດຍເນາະ ກໍຂໍໃຫ້ຜູ້ໃຫຍ່ໃຈບຸນທີ່ຍື່ນມືເຂົ້າມາຊ່ອຍທຸກຄົນທຸກທ່ານເນາະ ໂດຍ ຈົ່ງມີສຸຂະພາບຮ່າງກາຍແຂງແຮງ ສຸກກາຍສະບາຍໃຈ ໂຊກໝານລ່ຳລວຍ
ໂດຍ ໂດຍ.
ສົມບູນພູນສຸກ ດ້ວຍຊັບສິນເງິນທອງເນາະ.
ໂດຍ.
ໂດຍ.
เป็น
บุญขอบคุณของเพิ่น
ฮ่มโพธิ์ฮ่มไทร
โดย
ให้ได้พึ่งพาอาศัยเนาะ
โดยโดย
โดย
โดย
<laughs> สงสัยหลับอีกแล้วบ่เนาะ
มวยกะบ่ได้หึงมิฉะนั้นก็รับได้
โดย มีแต่อยากนอน <laughs>
ลุกมากินข้าวกินข้าวแล้วก็นอนอีก นอนต่อ ไม่ได้ให้ได้
โอ้สม
ถ้าเพิ่นลุกเองเพิ่น
มุติว่าเวลานอนนี่ ปลุกหรือว่ากวนเพิ่นนี่เพิ่นก็ร้ายอีกเนาะ
ให้
แบบอาละวาด
โดย
ทำร้ายตัวเองบ่หรือว่าอยากทำร้ายเรา
ทำลายตัวเองตีตัวเอง
โอ
แล้วก็
้
ตีไปอันเพิ่นไปจกผ้าขาวเพิ่นหยังเพิ่นก็ตีไปตู้ตีไปเลยนะ
โอ้แต่อัน เสียงนี่บ่เว้า
บ่ปาก
โอ้บ่ปากบ่เว้าแต่ว่าแสดงอาการเนาะ
การลุกมาแล้วก็มีแนวกินเพิ่นกินอิ่มๆแล้วก็มีหน้าหัวมาบัดนี้
โอ้
ไปชอกหาบ่มีแนวกินอิ่มก็ ให้แม่ได้บัดนี้
หงุดหงิดเนาะ
ให้แม่
โอ้
มีเพิ่นกินเต็มมักหยังเพิ่นอิ่มแล้วก็เพิ่นสิมีหน้าหัวมาได้บัด
โดย แต่ก่อนเพิ่นก็บ่ได้มีอาการแบบ อารมณ์แบบโวยวายหงุดหงิดหิวเนาะ
บ่แล้วบ่อยาก
บัดนี้
ป้ายังให้ก็บ่กิน
บัดนี้ก็ใส่เรื่องกินพี่น้องเอ้ยถ้าว่ากินบ่อิ่มก็ ร้ายเนาะ
สิแม่นกำลังกินข้าวแซ่บ
แม่นคือเรานี่แหละเนาะสมมุติว่านอนก็ นอนยังบ่ทันได้อิ่มมีคนมากวนก็หงุดหงิดเนาะ
แม่น
<laughs> อารมณ์เสีย
โดย
เพิ่นนี่คือกันเพียงแต่ว่าเพิ่นบ่ปากบ่เว้าแสดงอาการเนาะ
โดย
<laughs>
แม่แน่เพิ่น บ่ได้อาละวาดแม่เพิ่น
เด้อันหน้าตาก็สดใสขึ้นร่างกายก็ตุ้ยพีมีน้ำมีนวลขึ้นเนาะมีสีมีสันกว่าแต่ก่อน
โดย แม่น โดย โดย
<laughs>
แม่ก็แต่ก่อนก็ มันว่าสัมภาษณ์มันยังอยู่คืออยู่นา บ่มีใจหัวจากหมู่แล้วเนาะ
แม่นแหละ
คิดจะลูกเด้จะลูกบ่เศร้า มีแต่คิดเฮ็ดใดเด้ลูกบ่เศร้า จักสิเฮ็ดในเบิดทางเอาไว้ซื่อพากันนั่งเบิ่งกันซื่อ
โอ้ ก็บ่จักทางไปเนาะคันสมมุติว่าอัน
ไป
นอกจากแพทย์จากหมอนี่ไปแบบไปภายอื่นเพิ่นก็ บ่ได้ว่าแนวใดบ่แต่ก่อน
แต่ก่อนนะ ไปแต่ก่อนโอ้ยหลายเด้อไปนะกินเมื่อยไป
จนเบิดหนทาง
บ่ทางไป
<laughs> คือว่าแล้วเพิ่นก็เป็นหลายปีพอสมควรเนาะ
โดย
จักว่า10ปลายปีพู้นบ่ เนาะ
9 ปีนี่แหละ
โอ้9 ปี
9 ปี 9 ปี
เพราะว่าเพิ่นเป็น
ตอนนั้นเป็น
ตอนอายุ10ปีเนาะแม่นบ่
แม่
นี่เพิ่นก็25แล้ว
โดย เป็นได้หลายปี
โดย
แต่ยังน้อยก็ ตอนเพิ่นพาเพิ่นต้องยังมันก็จะ ดึ้มที่ดิ้มแบบนึงนะแบบบ่เที่ยง
โอ้แบบแต่กี้น่ะยังบ่ได้หนักปานใด
ยังบ่หนักปานใด
โอ้เริ่มหนักมานี่
ได้9 ปีนี่แหละหนักมา
หากะ 9 ปีเนาะบ่ก็หึงพอสมควรเนาะ
เหิง
บ่แม่นเนาะของ น้อยๆได้พี่น้องเอ้ย9 ปี <laughs>
มาบัดนี้แม่เบิดไม้มือแล้ว ป้าอยู่ซื่อบัดนี้
อยู่ซื่อๆ จักทางไปเนาะ
ทางไป
เมื่อยซอกเมื่อยหาเมื่อยพาไปปิ่นไปปัว
เมื่อย
หลายทางกะ
หาทางไปบัดสิไปหายาบัด
หยุดพักผ่อนก่อน
เฮ็ดได้บ่มีเงินต่อว่ะ
โดย <laughs> หยุดพักผ่อนก่อนเนาะ นะกะจังใดก็สู้ๆเนาะเป็นกำลังใจให้แม่และกะน้องสาเพิ่น
โดยโดย
กินยาเบิดชุดนี้ก็อาจจะอาการดีขึ้นเรื่อยๆเนาะ
โดย
เพราะว่าเริ่มกินมานี่ก็ อาทิตย์กว่าแล้วเนาะแม่นบ่แม่
แม่น
อันนี้อาการเพิ่นก็เริ่มแบบดีขึ้นเรื่อยๆเนาะมีพัฒนาการใหม่ๆ
โดย โดย
ก็คือ ยาที่เพิ่นกินเนี่ยก็คือสิถือกับ พยาธิของเพิ่นเนาะ
แม่น
ฟังเบิ่งกินไปฮอดเดือนหนึ่งสิเป็นจั่งใดหั้นนะ
กินแล้วเพิ่นก็นอนกินแล้วเพิ่นก็นอนเลย
โดย อ่ะพี่น้องเอ้ยเอาเงินไว้ให้แม่เพิ่น ซื้อนมให้น้องสาวเพิ่นกินเนาะแต่ก็
โดย
<laughs> ทางแม่นายนภาเองก็มีเงินบ่หลายเนาะพี่น้องก็คือสิบ่ได้พอแพ็กดอกแต่ก็ ซอยสมทบเนาะ
โดย
<laughs> โดย <laughs> ยังบ่มีเงินหลายพี่น้องเอ้ยอ่ะ
โดย ส่ำใดก็บ่ว่าหยังดอก
โดย
ขอเป็น
<laughs>
เงินให้ก็ ขอให้เพิ่นนั้นสุขภาพแข็งแรงเด้อเพิ่นหาเงินหาคำให้เพิ่นร่ำเพิ่นรวยให้เพิ่นได้เงินหลาย
โดยอ่ะ สาธุ <laughs> สมพรปากเนาะ
ให้สุขภาพเพิ่นได้แข็งแรงตลอดไปเด้อ
โดย เพราะว่าทางแม่นายนภาเองนี่ก็ยังบ่ทันมีรายได้เนาะยังบ่ทันได้ผ่าน
ให้เงินอายุมั่นยืนเนาะ โดยโดย
<laughs> โดย
ก็ได้มาเยี่ยมมายามกันสิแหละ
โดย
มีกำลังใจ
<laughs> บ่มีอัน เงินคำหลายก็ มีกำลังใจนี่แหละมาให้เนาะเป็นกำลังใจให้จังใดก็สู้ๆ
โดยโดย โดย กำลังใจ โดย
<laughs> ขอให้อาการดีขึ้น ในเร็ววันเนาะ
โดย
ก็ถือว่า ได้มีสัญญาณที่ดีเนาะ
โดยโดย
อาการของเพิ่นก็ดีขึ้นเรื่อยๆอันนี้ก็ทราบแม่เพิ่นสังเกตที่เพิ่นอยู่นำกันตลอดเนาะ
โดย
โดยอ่ะมื้อนี้ก็สิได้ขอตัวเมื่อก่อนเด้อเนาะ
โดยโดย
โดยมื้อหน้ามื้อในก็สิเข้ามาหลิ้นมาอัปเดตอาการให้ พี่ให้น้องให้ FC ได้เบิ่งได้ชมนำกันใหม่เนาะ
โดย
โดยอ่ะสบายดีเด้อแม่
สบายดีสบายดี
โดย โดยเนาะ ทางแม่นายนภาเองก็ได้โอ้ได้ลมกับแม่ของน้องสาเพิ่นแล้วเนาะ ถามไถ่อาการของเพิ่น ทางแม่เพิ่นก็ว่าอาการของน้องสาดีขึ้นกว่าเมื่อก่อนเพิ่นว่าเนาะ ดีขึ้นเรื่อยๆ พี่น้องเอ้ย โดยก็ดีใจนำแม่เพิ่นเนาะ ที่ว่าอาการน้องสาดีขึ้นเรื่อยๆ มีพัฒนาการใหม่ๆ เนาะ ฮู้จักอยากโอ้อยากลม เวลาอยากกินนั่นนี่เพิ่นกะชวนแม่ แล้วกะปากเว้านำแม่พี่น้องเอ้ย เพิ่นกะโอ้ลมนำแม่เพิ่นแน่แล้วเนาะ แต่ก่อนคือเพิ่นบ่ปากบ่เว้าเลยพี่น้องเอ้ย ก็ถือว่าเป็นสัญญาณที่ดีเนาะ ก็ดีใจนำแม่เพิ่นพี่น้องเอ้ย โดยขอขอบบุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคนเด้อเนาะ ขอบใจเบิดทุกคนทุกท่าน ที่เข้ามาติดตามรับชมเป็นกำลังใจให้แม่ในนภา และก็บ่ข้ามโฆษณาเนาะ โดยสำหรับคลิปนี้แม่ในนภาก็สิได้ขอตัวจบคลิปก่อน พบพ้อกันในคลิปหน้าเด้อเนาะ แม่ในนภาขอกล่าวคำว่า